สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ทนายคู่ใจ Channel ทาง YouTube นะครับ กดติดตาม Subscribe พวกเราได้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความผิดฐานยักยอกทรัพย์
ครับ ครับผมเหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ เวลาเที่ยงคืนมีพริตตี้สาว อ้างว่าตนเนี่ยโดนตำรวจ สามถึงสี่ คนเนี่ย
น้องชาย
อุ้มขึ้นรถ
อ้างว่าน้องชาย
อ่า
ที่เอาเงินที่เอาเงินแปดหมื่นกว่าบาทฝากไว้
ครับ
บอกตำรวจอุ้มไปถ่ายทรัพย์ปล้นปล้นทรัพย์ว่าง่ายๆกำลังจะเอากำลังจะเอาเงินเนี่ย
ครับ ครับ
ไปแปดหมื่นเงินสดนะ
ไปฝากเข้าตู้
ฝากเข้าตู้ของกสิกรนี่แหละ
อ่าครับผม
แต่ทีเนี้ยเงินไม่ถึงตู้
ทำไมครับ โดนปล้นไปก่อน
เขาบอกว่าโดนปล้น
อ่า โดนปล้นไปก่อน และทีเนี้ย แล้วตำรวจ
ทีนี้เมื่อเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ย
มาแถลงการว่า
<laughs> เป็นเรื่องกุขึ้น
เพราะอะไรครับ
สงสัยบอลแพ้มั้ง
อ๋อ
บอลแพ้เงินเงินแปดหมื่น
อ่ะแล้วตกลงเป็นเงินนี้เป็นของพิตตี้หรือเป็นของใคร
เป็นของพิตตี้เขาฝากมา
อ๋อพิตตี้คือพี่สาว
เออฝากน้องฝากน้อง
อ่า ฝากน้องให้ไปเข้าตู้
เออฝากมาหย่อนตู้เงินสดเนี่ย
แล้วเงินหายก็อ้างว่าตำรวจเอาไป
ตำรวจเอาไปทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย
แล้วทีนี้มีการแจ้งความหรืออะไรยังไงไหม
มันไปแจ้งด้วย
อ้าวไปแจ้งด้วย
ไปแจ้งว่าเนี่ยโดนปล้นทรัพย์โดนคนคล้ายตำรวจปล้นทรัพย์
ครับผม ครับ
คำถามต่อมาก็คือเนี่ยพอสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมา
ครับ
มันมีความผิดทางกฎหมายอะไรยังไงบ้าง
อ่า
คุณเปียนัทเชื่อไหมเรื่องนี้นะจากจากเดิมนะแค่โดนพี่สาวตบกระบาลเนี่ย
ครับผม อืม เพราะเอาเงินพี่สาวพิตตี้สาวไปเนี่ย
เออจากเดิมเนี่ยแค่ถ้าบอกกับพี่ดีว่าแปดหมื่นผมเอาไปเล่นบอลหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยหมดนะ
เออ กลายเป็นความผิดขึ้นมาทันทีเลย
จากเดิมเนี่ยยักยอกทรัพย์เนี่ยต้องบอกคุณเบียร์นัทก่อนนะและคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เอาเงินของพี่สาวไปเพื่อฝากตู้เขามอบให้ไปฝากตู้แล้วตัวเองไปใช้เนี่ย
ไม่ได้เอาไปใช้
เออ
เอาไปเอาไปเอาไปกุเรื่อง
ครับ เอาไปกูเรื่องหนึ่งมันผิดอะไรบ้าง
ต้องบอกต้องบอก ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นความผิดหลายมาตรามาก
ครับ
เอาเฉพาะของพี่สาวกับตัวน้องชายก่อน
กับพี่สาวก่อน
เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับเรื่องนี้
แต่ว่าระหว่างพี่สาวกับน้องชายมันก็ยอมความกันได้
ซึ่งมันเบาไง
มันเบา
โทษจำคุกมันแค่สามปีปรับไม่เกิน
ครับ
หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและความผิดนี่ยอมความได้
แต่ อ่าแต่เรื่องใหญ่คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
เออไปแจ้งตำรวจเนี่ย
ว่าตัวเองโดนปล้นเนี่ย
ตำรวจเสียหายเลย
เข้าข่ายแจ้งความเท็จไหม
โดนนี่ครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การแจ้งความเท็จธรรมดานะ
ครับ
การแจ้งความเท็จกับตำรวจเนี่ยมีสอง step step หนึ่งคือการแจ้งความเท็จแบบเฉยๆ
อ่า ครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่งสามเจ็ดผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
อันนี้แค่หกเดือนนะ
ครับ
สำหรับการแจ้งความเท็จธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการแจ้งความเท็จในคดีอาญา
อ๋ อ ไปใส่ร้ายคนอื่นอีก
หรือไม่ได้ใส่ร้ายแต่ไปแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบว่าทั้งๆที่ความเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วไปบอกตำรวจว่ามีความผิดทางอาญาเกิดขึ้นตำรวจท่านสานิตเนี่ย
ครับ ครับ
ลงไปตรวจสอบเลยนะเนี่ยเสียค่าน้ำมันอุตส่าห์
ครับผม เพราะฉะนั้นเรื่อง
อุตส่าห์อุตส่าห์รีบทำผมมาแถลงข่าว
เรื่องนี้ก็ต้องตามต่อไปว่า น้องชายคนนี้ที่เอาเงินไปเนี่ยจะซวยหรือเปล่าไปแจ้งความเท็จด้วย
นะโดนอยู่แล้ว คือแจ้งความเท็จมีสอง step คือคือแบบเบาก็คือหกเดือนกับแบบหนักก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่งเจ็ดสามผู้ใดรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจสืบสวนคดี ได้ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทซึ่ง
ครับผมเพราะ
ไอ้ข้อหาแจ้งความเท็จยอมความไม่ได้
อืมเพราะงั้นจะซวยเอง
คือตั้งแต่ตั้งแต่ขอโทษนะตั้งแต่คุณเนี่ยเอาตังค์พี่สาวไปเนี่ยก็เป็นความผิดฐานยักยอกแล้ว คุณยังมีหน้าไปแจ้งตำรวจอีก เดือดร้อนท่านสานิตอะลงมาทำคดีเอง
ครับผม เพราะงั้นติดตามต่อไปเรื่องนี้ว่าจะจบยังไง
ติดคุกแน่นอน
ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กดติดตาม YouTube Channel ทนายคู่ใจได้นะครับที่ช่องทนายคู่ใจ พบกับคลิปอัปเดตกฎหมายใหม่ๆกับพวกเรานะครับสวัสดีครับ
ใคร ๆ ก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองสองสองสี่